指揮官様、ごきげんよう。問題があれば
ปีเวียดผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับทรอมนะครับกับรายการ
私にお任せください。
HardtobTV อยู่กับเรือ Yorktown นะครับ ก็เป็นเรือสาย support เนาะโอเค อันนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะว่า เอ่อเราเป็นสาย อันนี้คือเราเป็น middle tier นะ ก็การใช้ smoke การ support เพื่อนนี้คือเป็นยังไงนะ แล้วก็เราจะเรียกว่าเป็นสายที่เรียกว่าขัดขวางเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามเลยเป็นหลักเลย โอเค เดี๋ยวผมเอาคำว่านิยามของคำว่า support นะ เรามองคำว่า support ว่าอะไร ช่วยเหลือเพื่อน งี้ใช่ไหม หรือเปล่าหรือยังไง คือคำว่า support เนี่ย การที่เราชี้เป้า เปิดตำแหน่ง เขาก็เรียกว่า support แล้ว อย่างเรือดีๆ เนี่ย เขาก็ support เพื่อนได้ โอเค ได้เครื่องบินมาเลยนะ บินดักไว้ไว้นะ แล้วก็เข้าระยะประมาณ สามกิโลอ่ะ ก็สักสามกิโลจุดห้าอะไรเงี้ย ก็เปิดเครื่องบิน fighter สวนได้แล้ว เขาก็จะไปแล้ว อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นสายอันนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเป็น Combat Air มันเร็วมาก มันเลย สามจุดห้า ก็ก็ได้แล้ว โอเค โจมตีที่อามางินะ ได้มา pen สองนะ เซตไฟสอง โอเค มาต่อนะ นิยามคำว่า support เนี่ย คือมันเป็น มันทำทุกอย่างมันคือ support หมดเลย ทุกอย่างคือ support บี บี ก็ support ได้ support ยังไง คือยิงจากระยะไกลอ่ะ เป็น sniper อ่ะ เขาก็เรียกว่า support มันทุกอย่างคือ support หมด โอเค เพราะงั้นผมให้มองว่าเรือลำนี้เป็นเรือสาย เรียกว่าไม่ใช่สาย sup แล้วกัน แต่ทาง Wargaming หรือ Developer เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาย support นะ ผมมองว่าเป็นสาย เอ่อ อีกสายหนึ่งเรียกว่าเป็นสาย Combat Air ดีกว่า อ่ะ มันรีเครื่องบินได้แบบต่อเนื่อง แล้วก็มี smoke เอาไว้ขัดขวางเครื่องบินกันเอง แล้วก็มี Air Combat ที่ขัดขวางเครื่องบินกันอีกทีหนึ่ง ผมเลยเรียกว่า Combat Air มากกว่านะ โจมตีไปที่อามางิรอบนะ อามางินี่คือเคลื่อนที่ช้ามากนะ แล้วก็เป็น Hook A เอ เอ เลยเบามาก เราเลยสามารถใช้โจมใช้ rocket โจมตีได้ ได้มาทั้งหมด ห้า ลูกนะ pen นะครับ ได้มา แปดพันเก้าร้อย เซตไฟหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อามางิไม่มีเอ่อ damage control แล้ว ก็เซตไฟแบบอิ่มๆไป ไอเกอรี่นะ โดนปิดไปนะ แล้วก็โซยุตปิดเบนสันไปนะ
Ко.
จะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่าอาร์เกอรี่เนี่ยบุกไปงั้นทำไมผมไม่เปิด smoke หนึ่งคือเปิด smoke แล้วเราเราจะบินไปซ้ายไปขวาเนี่ยใช่ไหมเราจะรู้ไหมว่าเขาจะไปทางไหน เขาบิเขาแล่นตรงไปขนาดนั้น สองคือกองเรือศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเปิด smoke ไปให้เขาเขาก็แล่นไปข้างหน้าเพื่อไปยิงอยู่ดี มันเลยไม่มีประโยชน์กับการเปิด smoke มันคือเป็น smoke ที่เสีย อะไรเช่นนั้นนะอารมณ์เหมือนดีดีที่ไปเปิด smoke ให้กับบีบีนะ โจมตีอามางิเรื่อยๆนะเซตไฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ pen หกเลยนะอันนี้ไม่มี non เลยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ หยิบ rocket มาอีกรอบนะ วนแบบนี้วน loop ไปเรื่อยครับ ไซซีเราโอเคนะไซซีเราโอเคมากเพราะว่าศัตรูตอนนี้เอ่อจากเบนสันเนี่ยก็แตกไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ เอ่ออาคิสกิก็อยู่กับกองเรือเราด้วยเลือดก็เยอะด้วยนะอันนี้แปลกมาก แล้วฝ่ายตรงข้ามตรง site C เนี่ยคือเหลือแค่สามลำ โอเคอาจจะมีเนปจูนกับโซยุสที่เป็นพวก top tier ของในแมตช์นี้ โอเคอาจจะเป็นปัญหากับพวกเขาหน่อยแต่ก็ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เท่าไหร่หรอก อืม ก็มีเอเกิลแล้วก็โซยุสของเราเองทีหนึ่งแล้วก็มี โอ้เซเทน ที่ไป close combat ได้อันนี้ผมมา เปิดเครื่องบิน fighter ดักหัวอีกรอบหนึ่งนะ เอากลับเลยนะ หรือเปล่าไม่อะเอากลับละลอกหนึ่งแล้วก็รีบเอากลับอยู่ดีนะ ก็ขอเครื่องบินสักลำสองลำได้สี่ลำนะ bomber นี้ได้ไปทั้งหมดสิบลำนะโดยรวมนะเมื่อกี้นี้นะตั้งแต่ต้นเกมหกเอ่อหกลำแล้วก็รอบเมื่อกี้ก็สี่ลำ bomb นี้น่าจะหมดแทบจะหมดแล้ว เราโจมตี Impact ได้นะครับ ใช่ว่าไม่ได้นะได้นะ เปิด spot ไปนะมีคนยิงให้นะ ยิงมาสองลำเลยสามลำดิสามลำยิง Impact นะ โจมตีไปด้วยนะ รีบเคลียร์ได้นะไม่ใช่ปัญหานะเรารีบเคลียร์ ซี วี ได้เพราะว่าเราสายเราคือสายเอ่อ Combat Air ที่ เอ่อที่เรียกได้ว่า เป็น เอาไว้ฆ่า ซี วี กันเองก็ได้หรือกวน ซี วี กันเองอีกทีก็ได้อะไรเท่านี้นะ ก็เลยได้ โมงามิได้กันศาสตร์ไปนะ
Истребитель взлет произвел.
จะเห็นว่าคันสายนี้คือบุกสูงมากนะ อืม เป็นตัวเป็นสายยิงด้วยก็แต่คือยิวสูงก็ อืม โอเค แล้วแต่เขานะ ตรงนี้จะลำบากนะ ไม่เป็นไร เราก็ support ตรงนี้ตลอดอยู่แล้วแหละ โจมตีโมงามินะ bomb ทั้งหมด สิบสอง ลูกนะครับ ได้มา
光を見出そう。
ปิดไปเลยนะ โมงามินะ
Вражеский крейсер потоплен.
จะเมื่อกี้จะเห็นว่ามีคนเปิดเครื่องบิน fighter นะ
Назад!
เมื่อกี้มองไม่ทันด้วยว่าของใคร น่าจะเป็นของโมงามิเองอีกทีนะ คือมันไม่มีผลนะคือเครื่องบินที่โจมตีแบบหนึ่ง
Назад!
squad แล้วกลับไปเลย มันไม่มีผลเลย อืม อย่างพวกเอ่อของนาฮิมอฟอันนี้ก็มันก็พอได้เพราะว่าคือถ้าหากเคลียร์ในเครื่องบินนาฮิมอฟก่อนกลับไปได้เนี่ยก็ก็หมดคลังได้ แต่ของเนี้ยคือมันไม่ใช่ เพราะงั้นมันแทบไม่มีผลกระทบอะไรเลย กับสายเอ่อ ซี วี Combat Air นะ
Истребитель взлет произвел.
เครื่องบิน fighter ดักไว้อีกทีนะ อันนี้น่าจะดักไม่ได้นะ ก็น่าจะต้องเจ็บหน่อยนะไออ่าไลออน แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาของไลออนนะ เพราะมี Enhanced Repair นะ ก็ Repair จาก เอช อี ได้อยู่แล้วแหละ
Хорошая работа.
ไม่ได้เครื่องบินมานะ แต่ก็น่าจะเจ็บอยู่แหละ เครื่องบินทั้งหมด ไลออนน่าจะปิดไปได้นะ พวกเครื่องบินทั้งสี่ลำเมื่อกี้โจมตีไปอีกนะครับ ผมจะไม่เปิดสโมกให้นะ ยังไงก็ไม่เปิดเพราะว่าเปิดไปเนี่ยมันคือ เพื่อนยิงก็จะโดนเห็นอยู่ดีนะ แต่ลาโซ่นี่คือต้องถอยอย่างเดียว คือไม่ไม่ไม่ควรยิงแล้ว แล้วก็ตำแหน่งตรงนั้นคือลาโซ่หลบนิดนึงก็จะไม่โดนเห็นแล้ว ก็หนีได้แหละ อืม ผมจะไม่เปิดให้เด็ดขาดนะ เอ่อ เมื่อกี้คาดหวังว่าชุมพรเนี่ย ชุมพลเนี่ยน่าจะอยู่ข้างนอก เอ่อ อยู่นอก site อะไรอย่างนี้ แต่คือดันมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะ smoke นี้คือ smoke ของชุมพลเลยนะ
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
เจอนิวออร์ลีนนะ ได้มาลูกเดียวนะ เก้าร้อยยี่สิบ นะ damage คุ้นๆเลย Impact โด อ่า Impact ปิดไลออนไปได้นะ อ่า เรืออังกฤษนะ จะแพ้ตอร์ปิโดมาก ก็ทำถูกแล้วครับ อ่า ที่ Impact ใช้ ตอร์ปิโดมาเล่นนะ แล้วก็ อืม ตรงเราต้องถอยแล้วแหละ เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่บุกเข้าไปแบบนั้นนะ จะสังเกตว่าเราไม่ยุ่งกับ Impact แล้วเนาะ เหตุผลเพราะว่าอาคิซึกิเข้าไปชิดแล้ว เราปล่อยได้ ปล่อยได้เลย ให้อาคิซึกิเขา spot แล้วก็ให้คนอื่นเขาเล่น คราวนี้ทุกลำก็จะถอยไปหา ซี วี หมดแล้ว ก็กลายเป็นแพ็คใหญ่เลย แล้วก็เก็บลำหลงแล้วกัน อาคิซึกิโดน เกียร์สากปิดไปนะ น่าจะไม่ smoke น่าจะหมด ไม่ก็ cooldown อยู่นะ อันนี้ไม่รู้ โจมตีไปที่เคียวสากนะ ได้ต่อมาทั้งหมดสามลูกนะครับ แล้วก็ อิมพาไปหนึ่งด้วย ก็คือเบลเลอร์นะ engine ดับนะ ทิ้งต่อไปหนึ่งรอบนะ แล้วก็ set waypoint ไว้ก่อน เรา waypoint กลับได้นะ ได้ต่อมาสี่ลูกนะครับ ทั้งหมดนะ รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดลูกนะ นี่คือเพิ่งหยิบต่อมาใช้นะ แล้วก็หยิบมาอีกรอบหนึ่งนะ คือตอร์ปิโดของเอ่อสายเนี้ยสาย Combat Air เนี่ย คือก็เป็นอาวุธหลักนะ เพราะว่า หนึ่งคือแรง สองคือคาดหวังได้ดี อ่า คือมันเหมือนกับ Impact แหละ แต่เพียง Impact มันมีสาม สามระลอกเนาะ แต่คืนนี้มีสี่ระลอกทำให้ เอ่อ chain drop ได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะมีสอง squad ที่กันตายให้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ของ Impact คือ โอเค รอบแรกเข้าไปคือถ้าเครื่องบินแตะหมดสองรอบก่อนก็คือหมดแล้ว มันตีรอบรอบสองไม่ได้แล้ว อะไรอย่างนี้ อ่า มันเลยเป็นปัญหานะ ชุมพลไม่อยู่แถวนี้นะ เราปล่อยไปได้เลย
Союзники, сфокусировать огонь на цели. Захожу на линию атаки. Союзники, передаю координаты важной цели.
เก็บเรือหลงนะ อย่างที่บอกครับ เรือที่หลงอยู่นะ ได้มาสี่ลูกนะครับ บินต่ำนะ หลบ เอ เอ นะ มาเปิดตำแหน่งของ ซี วี นะ คือเราต้องการปิด ซี วี แหละ เพราะว่า เรากวน ซี วี ขนาดเนี้ย แต่ ซี วี ก็ยังไม่จบเลย คือยังเป็นพิษร้ายได้อยู่ เราก็ต้องเป็นคนเคลียร์เองแล้วแหละ ไปต่อไปสองลูกนะ ชุมพลโดนชุด อ่า โดนชุดใหญ่ไปเลยนะ เลือดหายไปครึ่งหลอดเหลือเท่านี้เลย สี่พันเลย ก็โอเค ยังไม่จบนะ คือผมไม่อยากโจมตีมากนะ เพราะว่ามัน มันน้อยแบบน้อยมากอะ คือ เออ มันต้องแบบเนี้ย คือมันไม่คุ้มอะ อยากจะมาตี เนี่ย มาโบโลกมากกว่า
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
ก็เลยได้บินแบบนั้นนะ คือถ้าเพื่อนเคลียร์ไม่ได้เราก็ต้องเป็นคนเคลียร์เอง ได้มาห้าลูกนะครับ โอ้โห เจ็ดสี่ตัวเลย มาโบโลโดนปิดไปนะครับ บินมาหาเนี่ย ซี วี อีกรอบไปแหละ
Пять минут до конца боя.
แต่เป้า เป็นเคลียร์สากนะ ไม่ใช่ ซี วี นะ เอาให้มันโลกก่อน เทียพิสนะครับ บุกเข้ามานะ คือเล่นแบบเอนเลดแล้ว
Союзники, поддержите огнем по указанной цели.
ต้องให้เพื่อนเคลียร์ เทียพิสออก
Истребитель, возвращаюсь на корабль.
เคียร์ศาสตร์เดินหน้าหนีไปแล้วนะ อ่า ทำให้ อ่า ทางไปหา Impact เนี่ย เปิดกว้าง เราเลยไปได้นะ ซึ่งเราโจมตีเคลียร์ อ่า Impact ได้ แล้วก็ถ้าถามว่าบอมเนี่ยตีได้ไหม เรืออังกฤษเนี่ยได้นะ เพราะว่าดาดฟ้าอังกฤษเนี่ยตรงกลางมันจะหนา ด้านข้างจะบาง ทำให้เราโจมตีได้ แต่นั่นคือต้องหวังพึ่งโชคมากนะ และโชคผมไม่มีนะ ได้สองลูกนะ เซตไฟหนึ่ง damage น้อยมากเลย ไม่แล้ว ใช้ต่อเลยแล้วกัน Impact มาหาเรานะ โอเค เราเปิดเครื่องบิน fighter ดักไปเลย ปิดหัวไปเลย
Наша команда близка к победе.
Impact ไม่กล้าเข้ามานะ จริงๆเข้าไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าน่ะโดน โดนเครื่องบิน fighter เราไล่แล้ว โดนไล่หวดแล้ว
Сконцентрировать огонь на указанной цели. Начинаю атаку.
ศึก สี่ วี นะตอนนี้นะ เอากลับระลอกหนึ่งก่อนนะ ไม่เป็นไรนะ เปิด รีแพร์ ตัดไว้นะ น่าจะ น่าจะได้นะ ไม่ได้ด้วย อืม นี่ไม่น่าเอากลับระลอกหนึ่งเลย อ่ามีคนยิงมานะ แต่ไม่ได้นะ เราขอปิดเลยแล้วกันนะ
自由のために。
Авианосец врага потоплен.
เปิดสโมกเล่นๆนะ อันนี้ไม่ได้เปิดจริงจังนะ
勝利が平和をもたらすというのなら、私は。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรานะครับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ Tipme นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ